ไงกบ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมว่าช่องสารคามดัมซิ่งครับผมช่องไว้น้ำซิ่งดินด่วนครับคลิปนี้ก็พามาดูหน้างานครับ ทีมงานอุ้ยสารคามดัมซิ่งครับ บัวไง หัวงอกว่าแล้วนั่งนี่
สาผมเอา
เชะ
มันสายอยู่เครื่องชั่วโมง
<laughs> รถใหม่ๆครับ รถร่วมครับ อันนี้ออกมาท่านพ่ออาทิตย์ครับ เสือประท่านหลอกเลยครับ เจอดิก้าครับ ของเร็วครับ สวยงามครับ มาจากอู่หันษาครับ ถมไปเรื่อยๆครับ ขุดแล้วก็ถมครับ ปรับพื้นที่ครับ โคกหนองนาโมเดลซูเปอร์วันนี้ คันนี้เป็นผู้หญิงขับครับ อาเจ้ขับครับ ลูกน้องว่าเป็นศาสตร์พนะว่า เจ้ครับเองเลยครับ สาวโสดครับ เห็นหน้าแล้วโอ้ฝรั่งหมดแล้วเนาะ เรียนได้เที่ยวซ้ำกันครับผู้ชายครับ สิงห์เทคครับ เนี่ยละ เอาดินทรายมาโปะครับ อันนี้เอามาปืนก่อนครับ พอดี ดินขุดสาหมดครับเลยเอาดินทรายมาพอดีเลย เจ้าของที่ถูกใจครับดินนี้แม่บ่ปลื้มพะนะว่า ก่อนโคโลขี้เหร่นะ ดินแบบนี้แม่ไม่ปลื้มพะนะว่า พอได้ผ่อนดินทรายครับ สั่งเพิ่มเลยครับ พัฒนาแล้วครับทำเป็นโคกหนองนาโมเดลครับ ขุดสาครับ เดี๋ยวปลูกกล้วยปลูกเผา อันนั้นก็ระดับก็จะเอาขึ้นอีกครับ เดี๋ยว ลองไล่ ปูพื้นล่างไปก่อนครับ แล้วก็ ทางด้านบนสร้างบ้านครับ พื้นที่ ตัวนี้เกียรไร่ครับ แล้วก็ถมไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเจ้าของที่จะบอกเซาครับ บริการประทับใจครับ ไซส์สวยๆครับ มีเฟียงบ้างครับนี่ครับ ถูกใจครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จครับฝ่ายนี้ครับ แล้วก็ ต่อ ด้านนู้นต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ถม ไล่เอาระดับถนนเลยนี่ระดับถนนครับเป็นเห็ดไปสองพักสามพัก เห็ดบ่แล้วง่ายนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ของปลาดังครับ ของเมียปลาดังครับ ขุดโคกหนองนาครับ น้ำงามๆพี่น้อง อันนี้บ่งามอะไรน้องนี่ นี่น้องนี่น้ำออกเองครับนี่ อันนี้ขุดลึก น้ำออกเรียบพระเลย มะพร้าวมาปลูกเนี่ยเอองามครับ ไปเรื่อยครับ พื้นที่นี่7 ไร่ครับ แต่เพิ่นบ่ได้ถมเบิดเด้ ถมอยู่นี่น่าจะไร่กว่าครับ ตีเข้าๆไร่หรือ2 ไร่นี่แหละ ประมาณ2 ไร่ นี่เรามาปูพื้นครับ ตัวนี้จะเป็นดินทรำ สวยงามครับ น้ำครับ เป็นตะเย็นดีอยู่ อันนี้ขุด ตื่นปวดครับน้ำออก แล้วก็ซึมจังหน่อยก็ซึมไหลหากันเลยนี่น้ำ ปล่อยลงมานี่ก็โจกจากนะ ไปคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมได้เจอกันใหม่ครับคลิปนี้ ฝากติดตามคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ